ค่ะตอนนี้นะคะเราจะพามาชมกันอีกหนึ่งเคสที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะเป็นเคสผ่าตัดดึงหน้าเทคนิค PGL แบบซ่อนแผลกับคุณหมอเติ๊ดเดี๋ยวเราจะพามาชมกันก่อนให้คุณหมอช่วยอธิบายคร่าวๆว่า เคสนี้ทำไมจำเป็นยังไงที่จะต้องมาดึงหน้าเทคนิค PGL คนไข้มีปัญหาอะไรยังไงนะคะ
ปัญหาคลาสสิกเลยของคนไข้ที่จะต้องมาดึงหน้าคือ มีร่องน้ำหมากร่องตรงนี้นะครับแล้วก็ร่องแก้มนะครับเนี่ยร่องตรงนี้ มีร่องนี้เกิดขึ้นนะถ้าก้มหน้าเนี่ยก็จะเหมือน มีแก้มตุยๆย้อยลงมาอย่างนี้เนาะเนี่ยถ้าก้มหน้านะครับ นะแต่นี้คนไข้ฉีดยาชาไปแล้วหน้าก็จะดูบวมๆนิดนึงนะครับนะหน้าก็จะตุยๆอย่างนี้นะครับ
ชอบมีคนถามค่ะว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่าตัดได้ไหมขอแค่แบบ HIFU Ulthera Thermage นี้ได้ไหมคะอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วถ้าถ้ามาถึงขั้นนี้ละนะพวกเอ่อทรีทเมนต์ในระดับนี้เนี่ยเหมาะกับ prevention ป้องกันทำในช่วงอายุยังไม่เยอะนะทำไว้ทำไว้ทำไว้ไม่ให้มันหย่อนนะครับแต่ถ้าหากว่าใครมีอาการอย่างที่บอกแล้วเนี่ยไม่อยู่ละนะแต่ถ้าจะเลือกแบบถามว่าจะเลือกร้อยไหมได้ไหมเนี่ยร้อยไหมมันก็จะไม่อยู่เท่ากับการดึงหน้าทีเนี้ยถามว่าเวลาดึงหน้าเนี่ยทำไมต้องมาดึงเพราะว่า มันกลไกการเกิดเนี่ยถ้าหน้ามันหย่อนคล้อยแล้วมีร่องน้ำหมากแล้วเนี่ยมันแปลว่าหนึ่งกระดูกมันก็เสื่อมแล้วสองคือ เอ่อชั้น สแมส เนี่ย มันมันพองออกมาแล้วมันหย่อนออกมาแล้วไม่งั้นมันไม่ย้วยออกมาหรอกนะครับก็ แก้ปัญหาตรงจุดครับถ้าดึงแต่ผิวหนังมันก็เอาข้างนอกมาห่อข้างในที่พองอยู่พยายามให้แนบสุดท้ายมันก็จะเจอแรงข้างในที่ยังพองอยู่ที่ยังไม่ได้แก้ไขนะครับแต่ถ้าแก้ให้ตรงจุดเนี่ย สแมสมันพองมันหย่อนเราต้องเข้าไปปลดเอ็นข้างใต้นะเพราะ สแมส มันติดกับกระดูกอยู่ ปลดให้มันเคลื่อนได้แล้วก็แนบมันเข้าไปใหม่นะแล้วก็ผิวหนังก็แนบไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ
โอเค
ก็เป็นการแก้ให้มันตรงจุดนะครับ
อย่างเคสนี้ขอคุณหมอช่วยช่วยดึงตรงเนื้อย้อยส่วนเกินให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
อ่าโอเคแต่ว่าคนนี้เขาให้จะบวมแล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพ
เออเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสังเกตว่าตรงเนี้ยเนี่ยถ้าหากว่าก้มหน้าก็จะ
โอเค และ
กลิ้งไปกลิ้งมาได้นะครับ
และเดี๋ยวพอตอนหลังทำเสร็จจะให้คุณหมอช่วยมาโชว์ให้ดูอีกทีนึงว่าระดับความตึง
อ่าโชว์ให้ดูใช่ ใช่เพราะว่าคนไข้คนนี้ประวัติก็คือเคยเลื่อนตัดกระดูกกรามยุบโหนกอะไรเงี้ยมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในที่เป็นกระโหลกที่เคยค้ำเอาไว้เนี่ยมันยุบลงไปเพราะฉะนั้นผิวหนังข้างนอกก็เลยเหลือนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเนาะถามว่าปัจจุบันเนี้ยใครจะดึงหน้าได้บ้างเนี่ยคนอายุน้อยลงที่จะมาดึงนะไม่ใช่แบบคนแก่ๆอย่างเดียวเพราะว่าปัจจุบันก็ไปยุบโหนกไปอะไรกันมาเยอะแล้วสุดท้ายก็หน้าห้อยก้มหน้าแล้วก็สะบัดได้อย่างเงี้ยผิวหนังก็ดึงดึงเงี้ยครับก็สามารถมาดึงได้นะไม่ไม่ได้ผิดแปลกอะไรแล้วคือปัจจุบันนี้เราพยายามที่จะซ่อนแผลที่สุดนะครับแล้วก็พยายามให้เนียนที่สุดอะสุดท้าย มัดผมได้ไม่ต้องกังวลนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณหมอดูแลคนไข้ต่อนะคะ ไม่รบกวนแล้วค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจว่าหลังจากผ่าตัดเสร็จทันทีเนี่ยเคสนี้นะคะ ก็คือจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบยังไงยังไงนะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันอีกทีนึงนะคะ